ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี
ต่อไปก่อนนะค่อยไปนะ
พระของเพื่อนมาให้ดูกันนะครับ
ไอ้นี่มันเหมือน
องค์นี้เป็นปลัดขิกงาแกะนะครับ
ชอบ 120
เออนะก็320
หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก
20เอาไปก่อนดิ
นี่ 20
เอ้าแล้วใครจะต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย กูติดไปก่อนได้ป่ะ20อ่ะติดเลยนะ
จานมือของหลวงของเณรกุ้งนะครับปัจจุบันเป็นเจ้าวาดแล้วนะครับ
ยิ้มมึงไม่รอดพวกไอ้เหี้ยกูนึกว่า ได้แล้วพี่ไม่ได้ยินแล้วผมได้ในเมตร
ไม่มา
ผมซูมให้ดู
ไอ้เจ้าพูดอะไร เอาใครต่อไฟแล้ว
นักโกบไงต่อเก่ง
มันมีนี่ไม่ได้แอลกอฮอล์มาไม่ได้
นี่จานเณรกุ้งนะครับ
มันมีแอลกอฮอล์ให้อันนึงอ่ะจดแล้วก็เอาทานใส่แค่นั้นแหละ
เหี้ยกูติดแค่คืนเดียวแล้วโห
อยู่ในนั้นน่ะเห็นป่ะ
เก่งเดียว อีหนุ่มอยู่เป็น
วันนี้จำได้เพราะว่าเขาไปส่งที่เนี่ย
งาแกะ องค์นี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ พอดี
เพราะมันส่งที่
เอามาให้ชมกัน จะพยายามนะครับ ไปไหนเจอพระอะไรก็จะพยายามถ่าย
บางทีมา
เพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ
โทษ
อันนี้เป็นงาแท้นะครับ
สร้างร้านนี้แหละเมาเลย
อันนี้เป็นเจ้าวาดแล้วนะเดินกุ้งไปแล้ว
เขาไปส่งตอนเช้าใช่ไหมส่งตอน10 โมง
วันนี้
บ่ายเขาเก็บแล้วก็กินกันนั้นกันนี้จบ
ผมมีความรู้มาแบ่งปันเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นี่เตาไอ้เหี้ย
ผมหาค่าขนมให้น้องแมวอยู่นะครับ ยังไงรบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ